สำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์ขนมกัมมี่ เยลลี่จากลูกจันน้ำลูกจันเทศนะคะ แนวคิดในการที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะมันเกิดจากการที่ว่าเราไปเห็นชุมชนนะคะเขามีการแปรรูปลูกจันเทศนะคะแต่ว่าการแปรรูปในชุมชนณปัจจุบันเนี่ยเป็นการแปรรูปที่ใช้ ตัวเนื้อลูกจันนะคะเอามาดองแช่อิ่มแล้วมาเคลือบนะคะเป็นรสต่างๆซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้จะตอบโจทย์กับกลุ่มผู้สูงวัยนะคะผู้สูงอายุหรือวัยผู้ใหญ่นะคะเด็กๆเนี่ยจะไม่รู้จักและก็จะไม่ชอบรับประทานตัวลูกจันเทศนะคะแต่เรามองว่าตัวลูกจันเทศเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านนะคะของอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีศักยภาพในเชิงสุขภาพ แล้วก็ในเชิงของการเอามาใช้ประโยชน์การบริโภคเป็นอาหารเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถที่จะตอบโจทย์ไปยังกลุ่มลูกค้ากลุ่มอื่นๆโดยเฉพาะกลุ่มเด็กวัยรุ่นหรือกลุ่มวัยเด็กได้ก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าที่จะเอาตัววัตถุดิบตัวนี้นะคะมาอยู่ในรูปแบบใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยมาทำแล้วตอบสนองต่อลักษณะการบริโภคของคนรุ่นใหม่ค่ะก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ขนมกัมมี่เยลลี่นะคะจากน้ำลูกจันเทศค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะก็คือ ส่วนผสมนะคะของการผลิตน้ำขนมกัมมี่เนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมอย่างง่ายนะคะ5อย่างนะคะก็จะมีส่วนของน้ำตาลทรายนะคะกลูโคสไซรัปหรือเราเรียกว่าแบะแซนะคะมีส่วนผสมของน้ำลูกจันทร์นะคะที่เราคั้นออกมาเฉพาะส่วนน้ำนะคะแล้วก็มีผงเจลาตินนะคะแล้วก็ตัวกรดซิตริกนะคะ ส่วนผสมทั้ง5อย่างนี้ก็ถูกผสมนะคะโดยการให้ความร้อนนะคะละลายนะคะละลายให้เข้ากันแล้วก็เอาส่วนผสมเนี่ยนะคะฟอร์มนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ฟอร์มอยู่ในรูปพิมพ์ที่ต้องการนะคะแล้วก็ไปเซตตัวในตู้เย็นนะคะแล้วให้มันเกิดเป็นลักษณะของเนื้อสัมผัสที่เกิดเป็นเจลที่มีลักษณะยืดหยุ่นได้แล้วก็เหมาะกับการเคี้ยวค่ะก็จะออกมาเป็นขนมกัมมี่เยลลี่ค่ะ เบื้องต้นนะคะที่ตอนนี้เราได้ทำเป็นต้นแบบผลิตภัณฑ์ขนมกัมมี่จากน้ำลูกจันเทศนะคะอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรากำลังพัฒนาสูตรให้มีความหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเติมใยอาหารเข้าไปนะคะโดยการเอาผงนะคะของกากลูกจันที่ได้จากการคั้นน้ำออกไปแล้วเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เกิดเป็น zero waste ก็คือเอาส่วนของกากใยนะคะมาเติมลงไปในผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงการเติมพวกวิตามินลงไปนะคะเพื่อให้เป็นจุดเด่นหรือเป็นรสชาติที่แตกต่างกันในแต่ละสูตรค่ะ สำหรับชุมชนนะคะในศักยภาพของกลุ่มแปรรูปนะคะก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความตั้งใจมากนะคะหลังจากที่อาจารย์ได้ไปถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตขนมกัมมี่ให้กับชุมชนนะคะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความกระตือรือร้นนะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็ได้นำเอาสิ่งที่เราสอนไปเนี่ยไปทดลองทำแล้วก็ตอนนี้มีการเอาไปทดลองตลาดโดยการเอาไปผ่านการเปิดบูธตามห้างต่างๆค่ะที่กลุ่มเขามีดีลอยู่แล้วเนี้ยค่ะ คาดหวังว่าเทคโนโลยีหรือผลิตภัณฑ์นี้ค่ะจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้นะคะซึ่งความต้องการนี้จะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการนะคะซึ่งเขาสามารถที่จะมีตัวเลือกนะคะในการแปรรูปผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่และผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะนำไปสู่การสร้างมูลค่าและเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มของเขาค่ะ